ประเทศรัสเซียและยูเครนเป็นประเทศที่อยู่ภูมิภาค ยุโรปตะวันออก โดยรัสเซียมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่มาก เป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยทางตอนใต้ถูกกั้นด้วยพรมแดนธรรมชาติ หลายเทือกเขา เช่น เทือกเขาคอเคซัส ที่กั้นพรมแดนระหว่างจอร์เจียและอาเซอร์ไบจัน ทางตะวันตก มีเทือกเขาอูราเป็นพรมแดนกั้นแบ่งรัสเซียเป็นฝั่งยุโรปและเอเชีย ด้วยอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลทำให้รัสเซียมีทรัพยากร อัญมณีมากมายในระดับโลก เช่นทองคำ เพชร อเล็กซานไดรต์ หรือแม้แต่พลอยบางประเภทที่พบได้ในรัสเซียเท่านั้น ในขณะที่ยูเครนมีอาณาเขตที่เล็กกว่ารัสเซียมาก และทรัพยากรก็น้อยกว่ารัสเซีย แต่ก็มีอัญมณีบางประเภทที่ถูกจัดว่าอยู่ในระดับโลกเช่นกัน วันนี้เราจะมาดูอัญมณีที่ขึ้นชื่อของทั้งสองประเทศนี้กันว่าจะสวยงามขนาดไหน
วันนี้ตามไตเติ้ลที่2เราเลยเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีที่อยู่ในรัสเซียและยูเครน โดยเราจะไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันของทั้งสองประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอขึ้นป้ายเอาไว้นะครับ เนื่องด้วยประเทศรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จะมากขนาดไหนแล้วนะครับ คือทรัพยากรธรรมชาติของเขาเนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีเพชรมันจะมีพลอยตัวชื่อว่าอเล็กซานไดเดี๋ยวจะมีพูดถึงนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวก๊าซธรรมชาตินะครับ ก๊าซธรรมชาติของรัสเซียนั้นสามารถหาได้ในบริเวณไซบีเรียและทางทะเลด้านตอนเหนือของรัสเซียอ้อลืมบอกไป คือการทำเหมืองของรัสเซียเขาเรียกว่าอะไรเหมืองเขามีหลายที่ แต่เหมืองที่ขึ้นชื่อเขาจะอยู่บริเวณยาคูเทีย ยาคูเทียเนี่ยที่เราดูตามแผนที่นะ มันจะเป็นเหมืองเพชร เหมืองเพชรที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับเหมืองเพชรเขานี่มีเป็นภาพเหมืองเพชร คือเหมืองเพชรรัสเซียเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไง มันจะไม่ใช่แปลก มันด้วยภูมิภาค ภูมิอากาศของเขาเนี่ยมันหนาวเย็นมาก เพราะว่าอะไร เมืองเพชรเขาตั้งอยู่ในยาคูเทีย ยาคูเทียเนี่ยมันก็อยู่ในรัสเซียตะวันออก แล้วก็กึ่งๆมาทางไซบีเรียนะครับผม คือให้เราจินตนาการนะ ในทวีปเอเชียเนี่ย ถ้าเราตรงลากทิศเหนือขึ้นไปจากประเทศไทยขึ้นไปเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณรัสเซียตะวันออกนะครับ แล้วเราก็ไปทางซ้ายหน่อย ทางซ้ายนั่นก็คือที่เรารู้จักกันนั่นคือไซบีเรียนะครับ แล้วก็มาทางด้านซ้ายอีกที่ติดกับเทือกเขาอูราว นั่นก็คือเป็นเขต อูราว Territory แล้วนะครับผม ลองดูตามภาพได้นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีเนี่ยเหมืองเพชรที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นเหมืองไอคาวเหมืองอูดาชีเหมือง โรโมโนซอฟนะครับ แล้วก็ที่ขึ้นชื่อนั่นคือเหมืองเมอร์หรือเหมืองเมียนะครับ แล้วการออกเสียงผมอาจจะผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสำเนียงของทางฝั่งรัสเซียเขานะครับ นะครับ แล้วมันจะมีเพชรที่ติดอยู่ในอันดับโลกด้วยนะครับ นั่นคือด้านซ้ายมือ ครับขยายภาพใหญ่เลยสองอัน <laughs> น้องมองไม่เห็นนะครับผม ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์พุชกิน diamond ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ300ใช่ไหม300กว่ากะรัตเนาะ
320
300กว่ากะรัตเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจียระไนนะ ตัวอเล็กซานเดอร์พุชกินตัวนี้ ยังไม่ได้มีการเจียระไนน่าจะเป็นอันดับผมจำไม่ได้ว่าอันดับ 2 หรืออันดับ3นะ เดี๋ยวต้องไปดูในคลิปที่เรามีพูดถึงตัว เพชรอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีเคยพูดถึงมาแล้ว แล้วก็ด้านขวามือก็ได้ด้านขวามือตัวนี้อย่าเพิ่งปิด จะมีไอตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน จะมีชื่อว่า Arosa Spectacle ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น D color นะครับ เจียออกมาก็อยู่ที่ประมาณ100กว่ากะรัตนะครับผม แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเพชรที่ขึ้นชื่อข้างล่างนะครับมันจะมีอะไรบ้างเอ่ย ตัว อะไรครับ
The Spirit of the Rose
Spirit of the Rose นะครับ ตัวกลางจะเป็น Firebird นะครับ แล้วตัวขวานี่ยังไม่มีการตั้งชื่อ คือ 3 ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นเพชรสีแฟนซี จะเป็นเพชรสีชมพู เพชรสีเหลือง แล้วก็เป็นเพชรสีน้ำตาลอมส้มนะครับผม รัสเซียขึ้นชื่อเรื่องเพชรใหญ่นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยที่เราไม่ได้มาเอ่ยชื่อกันนะครับ ลองดูตามภาพนี้เลยนะครับ ดูขนาดกะรัตดูอะไรของเขานะครับ เราต้องอย่าสับสนนะครับว่าเพชรที่มาจากรัสเซีย แล้วก็เพชรเหลี่ยมรัสเซีย แล้วก็เพชรรัสเซียในภาษาการค้ามันไม่เหมือนกันนะ เพชรที่มาจากรัสเซียก็คือที่เราโชว์ให้ดูทั้งหมด คือเป็นเพชรเนี่ยดิบๆเลยก้อนใหญ่ๆเนี่ยที่มาจากรัสเซียคุณภาพจะถือว่าค่อนข้างดี ส่วนเพชรรัสเซียภาษาการค้า คนจะหมายถึงตัว CZ นะครับ ตัว cubic zirconium ที่เป็นพูดตรงๆอ่ะก็คือเพชรเก๊นั่นแหละนะครับผม ส่วน Russian cut นี่จะเป็นเหลี่ยมในสมัยก่อน จะเป็นการเจียเหลี่ยมของเพชรแบบหนึ่งนะครับ ที่ตอนนั้นจะมีการเจียระไนอยู่ไม่กี่ที่ อยู่ที่เบลเยียมบ้าง อยู่ที่รัสเซียบ้าง อยู่ที่อิสราเอลบ้าง เขาก็จะแบ่งเพชรพวกนี้เป็น Belgium cut Russian cut อิสราเอล cut ซึ่งตอนนี้ ไอ้สาม cut เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยมีความสำคัญในทางด้านการค้าละ เพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้ มันก็กระจายกันทั่วโลกแล้วเครื่องมือเครื่องไม้ทันสมัยในการเจียระไนเพชรเนี่ยมันก็ อยู่กันหมดอะไอ้เครื่องนี้ไปอยู่รัสเซียไอ้เครื่องนี้มาอยู่อินเดียไอ้เครื่องนี้มาอยู่อิสราเอลหรือเครื่องนี้มาอยู่ที่ไทยมันก็ cutting เนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากแล้วขึ้นอยู่กับคนตั้งค่าแล้วตอนนี้ครับผม พออีกตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะครับของรัสเซียคือตัวนี้ขยายใหญ่ได้ตัวนี้น่าสนใจ <coughs> ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าอเล็กซานไดนะครับ ตัวนี้จะตั้งชื่อ ตามพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับ พระเจ้าซาร์องค์หนึ่งน่าจะชื่อว่าอเล็กซานไดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพลอยตัวนี้เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันมีปรากฏการณ์การเปลี่ยนสีของพลอยได้ครับผมอเล็กซานไดเนี่ยเป็นพลอยที่อยู่ในกลุ่ม chrysoberyl ใน chrysoberyl เนี่ยแหล่งที่สำคัญเนี่ยที่เรา เรียนรู้มาเนี่ยก็จะมีที่อีกที่หนึ่งคือศรีลังกาแต่ศรีลังกานี่เขาจะขึ้นชื่อด้าน chrysoberyl ที่เป็นตัวพลอยตาแมว สีไฟปกติเนี่ยสีขาวๆนี่แหละ chrysoberyl สามารถมีเป็นสีฟ้าก็ได้ สีฟ้าอมเขียวก็ได้หรือสีเขียวๆก็ได้ครับผมนะครับ แต่ทีนี้พอเราเอา chrysoberyl ตัวนี้เนี่ยหรืออเล็กซานไดตัวนี้มาฉายไฟสีส้ม นะครับพลอยตัวนี้จะเปลี่ยนสีจากสีที่เรากล่าวข้างต้นมาเป็นสีม่วงอมชมพูสีแดงนะครับหรือว่าสีแบบ ม่วงๆไปเลยมันขึ้นอยู่กับธาตุภายในองค์ประกอบภายในของเขาว่าเขาจะเปลี่ยนสี ในลักษณะไหนนะครับผมลองดูภาพประกอบนะครับ พลอยตัวนี้เป็น มีชื่อไทยว่าแก้วเจ้าสามสีนะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหนึ่งในแก้วมงคลทั้ง24 ประการของทางล้านนาด้วย นี่อันนี้เป็นอเล็กซานไดแบบตาแมวนะครับผมที่เราบอกกันเราก็ดูลักษณะสีของเขานะครับ คืออย่างที่เราเห็นนะครับ สีของเขาเนี่ย เมื่ออยู่อุณหภูมิห้องเนี่ยเขาก็จะสีหนึ่งบนซ้ายนะครับ เมื่ออยู่ในสีรังสีต่างๆแสงการแสดงสีของเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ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 นะครับฉายภาพนี้นานหน่อยก็ได้ให้ต่อไปตัวนี้รูปผลึกอย่างนี้ดูไปก็คิดว่าคงเดากันไม่ออก ผมเฉลยเลยแล้วกันเป็นโกเมนสีเขียว โกเมนตัวนี้อยู่ในกลุ่มแอนดราไดมีชื่อว่าดีมันทอยสีเขียว โกเมนตัวนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีเขาเรียกว่าค่า RI หรือว่าค่า refractive index ของโกเมนตัวนี้ค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ 1.7 up 1.75 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สูงกว่าตัวอัญมณีซัฟไฟร์อีกนะคือทำให้การเล่นไฟของโกเมนตัวนี้ จะระยิบระยับมาก ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยโกเมนตัวนี้ มันจะคล้ายๆเพชรสีเขียว แต่มันไม่ใช่เพชรนะ แต่เพราะด้วยคุณสมบัติ RI ของเขาสูงเนี่ยทำให้การเล่นแสงของเขาเนี่ยจะดูดีมาก แล้วเขาจะมีไปภาพต่อไปได้เลย จะมีตำหนิอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นตำหนิเฉพาะของเขาเลยนะครับ เขาจะเรียกตำหนิประเภทนี้ว่าตำหนิ horse tail มันก็คือจะเป็นเส้นเข็มนะครับ ถี่ๆกันนะครับ ที่มาเรียงตัวเหมือนหางม้า เราจะสังเกตมันจะคล้ายๆขนหางม้า ที่มันกระจาย หรือเหมือนพู่กันนะครับที่มันกระจาย เป็นตำหนิที่เป็นเอกลักษณ์ของโกเมนชนิดนี้ นะครับ แล้วโกเมนชนิดนี้มัน เขาเรียกว่าไง มันมี ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป็นโกเมนที่ค่อนข้างที่จะ เปราะมาก ครับผม คือ hardness คือความแข็งของโกเมนเนี่ยแต่ละตัวมันจะมีไม่เท่ากันนะ คือกลุ่มโกเมนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก hardness ของดีมันทอยเนี่ยถ้ารู้สึกว่าจะพอๆกับมรกตเลยแหละหรือมันก็น้อยกว่าด้วยประมาณ 6 6.5 7 อะไรประมาณเนี้ยครับผม ต่อไป อันนี้ก็เป็นพลอยที่น่าจะขึ้นชื่ออีกตัวหนึ่งของรัสเซีย เชื่อว่าคนไทยคนไม่จะรู้จักพลอยนี้มาก เพราะพลอยตัวนี้จะตอนนี้นะ จะค้นพบอยู่แค่อยู่ที่เดียวนะครับ นั่นคือบริเวณแม่น้ำชารา คือพลอยตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมยังสับสนอยู่ว่าผมควรจะเรียกว่าพลอยหรือว่าควรจะเรียกว่าหิน นะ แต่เท่าที่ค้นข้อมูลดูเนี่ยส่วนใหญ่เขา มักจะให้ไอหินตัวนี้เนี่ยเป็นพลอยไม่เป็นพลอยไม่ใช่แร่ เพราะว่าในไอพลอยชนิดนี้มันเกิดจากการรวมกันของหลาย ๆ แร่นะครับทำให้เกิดสีตัวนี้ขึ้นมาได้เป็นสีม่วงๆในนั้นก็จะมีแร่ซิลิเกตตัวหนึ่งแหละตัวหลักๆ แล้วก็มันก็จะมีแร่อะไรต่อมีอะไรต่างๆ นานาตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะมานำเสนอในช่วง ในคลิปต่อๆไปถ้าผมมีโอกาสนะ เพราะเป็นตัวที่น่าสนใจสีค่อนข้างที่จะสวยและ พบได้ที่เดียวในโลกด้วยนะครับพลอยชนิดนี้มีชื่อว่าชาโรไอครับผม เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วง violet ต้องเป็นสีม่วง violet นะ มันจะมีอยู่ 2 ตัวที่เป็นลักษณะนี้มันจะมีม่วง violet กับม่วง purple ม่วง violet คือม่วงที่ไปทางน้ำเงิน ม่วง purple คือม่วงที่ไปทางแดง ม่วง violet ก็จะเป็นอย่างนี้อย่าเพิ่งขึ้นภาพตรงนี้ไว้ก่อน ม่วง violet ก็จะเป็นสีประมาณนี้ เป็นสีม่วงไปทางน้ำเงินโทนของเขาเนี่ยจะไม่สดใสมาก นอกจากว่าแต่จริงๆมันมีตัวที่สดใสนะผมก็ลืมเอาตัวอย่างให้ดูผมมีจี้ตัวหนึ่งเป็นพลอยชนิดนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็มีอีกสีหนึ่งนะ สีน้ำตาลก็มีสีเขียวก็มี แต่ไอ้สองเกรดที่เรากล่าวมาเนี่ยสีน้ำตาลสีเขียวเนี่ยมันไม่ขึ้นชื่อไง มันไม่สวยไง ลายของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่า คือผมว่ามันไม่สวยอ่ะอย่างนี้แล้วกันสีม่วงสวยกว่า ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นพลอยอยู่บริเวณเทือกเขาอูราวเนี่ยคนนี้ที่เขาถืออยู่นั่นก็คือเจได นะครับ อย่างงนะครับว่าทำไม jadeite มีที่รัสเซียด้วย นะครับหยก เจไดรัสเซียก็มีหยกเจได นี่คือหยกเจไดของทางรัสเซียนะครับ แต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรความหนาวเย็นดินที่แข็ง แล้วก็การทำได้เนี่ยทำได้อยู่ไม่กี่เดือนต่อปีทำให้ปริมาณ การส่งออกของหยกตัวนี้มันน้อยกว่าทางพม่า คือมันไม่ commercial เท่าอ่ะพูดตรงๆเลย การที่จะเป็นพาณิชย์ในระดับใหญ่เนี่ยมันก็สู้ของทางพม่าไม่ได้ นะครับ นอกจากรัสเซียมีเจไดแล้ว รัสเซียยังมี nephrite ถึงบอกรัสเซียเป็นประเทศที่รวยด้านอัญมณี เพชรพลอยมากๆ คือพม่าเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องเจไดอย่างเดียว รัสเซียเนี่ยประเทศเดียว เรามีทั้งเจไดเรามีทั้ง nephrite นะครับ nephrite ของรัสเซียเราจะเรียกว่า Siberian Jade ชื่อก็ไม่ต้องบอกกันนะครับ Siberian Jade ถูกค้นพบที่ไหน ไซบีเรียครับ อากาศหนาวไหมครับ หนาวครับ เหมือนเดิมครับทำเหมืองได้ บ่อยไหมครับ ไม่บ่อยครับ โอเค เราถึงจะไม่ค่อย คุ้นชื่อของ Siberian Jade กัน Siberian Jade มันจะมีลักษณะเด่นๆอย่างหนึ่งถ้าเรา เทียบตัว Siberian Jade Nephrite กับ nephrite ของทางตัวเหอเถียนของทางจีนนะครับ คือ Siberian Jade Nephrite เนี่ย เขียวของเขาเนี่ยลองขึ้นภาพมาต่อไป เขียวของเขาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นภาพในเหมือง ครับผม เขียวของเขาเนี่ยเขาจะให้ชื่อว่า milky green คือเขียวน้ำนม อย่างเงี้ยครับ เขียวน้ำนม เราก็เอานมมาแก้วหนึ่งนะ แล้วเราก็เอาน้ำหวานเฮลบูบอยนะ ไม่ต้องในปริมาณที่เยอะมากอะละลายลงมาในนมนั้น แล้วคนๆ ก็จะได้เป็นสีอย่างนี้เลย นี่คือ Siberian Jade นะครับ สี milky milky ตัวต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ ขึ้นชื่อของทางรัสเซีย SPHENE อ่านว่า sphene หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า titanite titanite ไททันนะครับไททันแล้วก็ NITE titanite ครับ sphene เป็นพลอยที่ขึ้นชื่อมาก เพราะว่า เป็นพลอยสีธรรมชาติที่มีค่า RI สูงมาก สูงจนทะลุ refractometer เลยแหละ ด้วยความสูงระดับนี้ของเขาเนี่ยทำให้การเล่นไฟของเขาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับพวกเพชร ซึ่งมากกว่า demantoid ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านั้น การเล่นไฟของ sphene เนี่ยจะวิ้งวังแบบ จะปิ๊งปิ๊งอ่ะปิ๊งปิ๊งมากอ่ะผมไม่รู้จะบอกไง ความแข็งของเขาเนี่ย andradite อ่ะ demantoid ที่ว่ามันแข็งระดับต่ำเท่าไหร่เนี่ยคือมันพอเป็นพลอยที่ไม่แข็งเท่าไหร่เนี่ย sphene ความแข็งของเขาน้อยกว่า demantoid น้อยกว่า andradite demantoid อีกน้อยกว่า1สเกลครับผม ต้องระวังมานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพลอยเซฟีนอยู่ในตัวนะครับที่เป็นแหวนโดยเฉพาะแหวนเนี่ย การใส่แหวนอัญมณีที่อยู่กับแหวนเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นรอยขูดขีดและแตกหักง่ายที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับอัญมณีที่เป็นต่างหูอัญมณีที่มาประดับมาเป็นจี้นะครับผม ต่อไป เราไปเร็วอันนี้ก็ ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า พลอยแห่งเซราฟ เซราฟคืออะไร เซราฟคือ เทวดาชั้นหนึ่งของทางศาสนาคริสต์ ทีนี้พลอยตัวนี้มีชื่อว่าเซราฟีไนท์นั่นก็คือประมาณว่าพลอยแห่งเซราฟ ตำหนิของเขาเนี่ยถ้าเรามองเผินๆเนี่ยตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวชาโรไอที่เราให้ดูก่อนหน้านั้นขยายใหญ่ได้ด้านซ้ายมือคือเซราฟิไนท์ด้านขวามือคือชาโรไอนะครับ คืออย่างที่เราบอกถ้าชาโรไอเนี่ยมีสีเขียวเนี่ย จะไปคล้ายๆกับเซราฟิไนท์ แต่ตำหนิหนึ่งที่เราสามารถบ่งบอกความแตกต่างของพลอยสองประเภทนี้ได้นั่นก็คือ ลวดลายบนพลอยครับ เซราฟิไนท์ลวดลายของเขาจะเป็นเส้นๆ เป็นเหมือนเป็นรัศมีประกายครับเป็นเส้นๆแบบ พุ่งกันตรงๆครับไม่มีการคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะครับเมื่อเราเทียบกับตัวชาโรไอด้านขวามือ ลายของเขาเนี่ย จะเป็นน้ำวน จะคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมานะครับนี่คือการแยกเบื้องต้นนะครับของเซราฟิไนท์และชาโรไอ ตัวนี้โอเคเราก็นึกชื่อไม่ออก อัมพัน <laughs> อัมพันหรือ amber นะครับ รัสเซียมีอัมพันด้วยโดยเฉพาะแถบชายฝั่งทะเลบอลติก แล้วก็เอามา inlay เอามาประดับเอาไว้ เอามาฝังเอาไว้ตามผนังนะครับอยู่ใน แคทเธอรีนพาเลซนะครับแคทเธอรีนเนี่ยเป็นชื่อของพระราชินีองค์หนึ่งของทางรัสเซียนะครับ คือรัสเซียเนี่ยเขาจะมีพระ กษัตริย์อยู่สองพระองค์ที่ดังๆนั่นคือซาร์ปีเตอร์กับซานี่แคทเธอรีนซึ่งจะเป็นสององค์ที่ดังครับผม ตัวเนี้ยตอน แรกที่ผมเจอเนี่ยผมจะสับสนเพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกับ Ruby in Zoisite แต่ว่าพอไปค้นไปค้นมามันไม่ใช่ ตัวนี้มันมีชื่อว่า Eudialyte นะครับ ตัว Eudialyte ตัวนี้มันจะมีความสำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่าการเกิดของ Eudialyte ตัวเนี้ยเวลาเขาเกิดเนี่ย เขามักจะเกิด กับกลุ่มแร่กัมมันตภาพรังสีรอบๆของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนักธรณีวิทยาเนี่ยเวลาเขาเจอ Eudialyte เนี่ยเขาก็จะมัดเอา Eudialyte เนี่ยมาดูไอโซโทปมาดูครึ่งชีวิตแล้วก็มามาประมาณการถึงความเก่าแก่ของผืนดินบริเวณนั้นว่าเก่าแก่ประมาณไหนครับผม นี่คือมรกตของรัสเซียคุณภาพใช้ได้นะครับแต่ไม่ค่อยดังมากด้วยการทำเหมืองที่ มีข้อจำกัดด้านภูมิ อากาศนะครับ เรามาต่อกันที่ยูเครนสีฟ้าสีเหลืองนั่นนะครับนั่นคือยูเครนครับผม ถ้าเราตรงทิศเหนือขึ้นไปทิศเหนือขึ้นไปจากยูเครนขึ้นไปตรงๆเลยนะแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ย จะเห็นทะเลเห็นไหมมันจะเป็นทะเลแบบยาวๆเนี่ยที่กั้นบริเวณตัวฝั่งรัสเซียกับฝั่งสแกนดิเนเวียไว้ทะเลตอนนั้นน่ะคือทะเลบอลติกครับผมจะเป็นพวกเอสโตเนียรัสเวียครับผม ถึงแม้ทรัพยากรธรรมชาติของเขาเนี่ยจะน้อยกว่ารัสเซียแต่ถามว่าเยอะไหม เยอะครับดูในรูปครับ มีพลอยหลายชนิด มีแร่หลายแร่อย่าเพิ่งขึ้นรูปนี้ค้างไว้มีแร่หลายแร่ นะครับ มีก๊าซธรรมชาติด้วย ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศในยุโรปตะวันออกที่ถือว่า อุดมสมบูรณ์นะครับร่ำรวยในแหล่งแร่ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แต่ สิ่งที่ดังๆของยูเครนนะครับณตอนนี้นะครับที่เรา ค้นมาได้นะครับคลิปต่อไป ภาพต่อไป สามตัวนี้นั่นคือตัวที่หนึ่งคือควอตซ์ ควอตซ์ก็จะเช่นพวกซิทรีนนะครับ smoky quartz นะครับ ควอตซ์ซิทรีนกับ smoky quartz คืออะไรคือควอตซ์ที่มีสีเหลืองจนไปถึงสีน้ำตาล จะสังเกตว่า ไม่มี amethyst แสดงว่ายูเครนไม่ได้ขึ้นชื่อ amethyst amethyst เนี่ยจะต้องไปอยู่ฝั่งอุรุกวัยกับบราซิลยูเครนเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อคิดถึงธงชาติเขาอะสีเหลืองอะ สีเหลืองธงชาติเขาอะก็คืออะไร citrine smoky quartz เหลืองอมน้ำตาลที่มันใกล้ๆกันตัวที่2คืออะไรโทพาส โทพาส ไม่รู้คุณชื่อกันหรือเปล่าว่าโทพาสคืออะไรโทพาสเป็นพลอยประเภทหนึ่งที่มีความแข็งอยู่ที่8นะครับ เป็นพลอยที่ ผมเชื่อนะว่าในไทยเห็นเยอะเราจะเห็นโทพาสในไทยเนี่ยเป็นสีฟ้าๆสวยๆสีฟ้าๆแบบสว่างๆเลย แต่ของที่ ยูเครนเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ beryl beryl ที่เขาขึ้นชื่อก็คือ aquamarine และ heliodor นี่ beryl heliodor คือตัวด้านขวามือ ตัวสีเหลือง นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ย เขายังไม่ให้เป็น aquamarine aquamarine เนี่ยมันก็คือตัว beryl สีฟ้าๆน้ำทะเล แต่ตอนนี้ที่ผมไปค้นมาในหนังสือเล่มนี้เขาให้สีในเฉดนี้เป็น green beryl เราต้องอย่าสับสนนะ green beryl กับ emerald ไม่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่ม beryl ทั้งคู่ คือถ้าสีเขียวของเขาเนี่ยเขียวไม่ไปถึง ระดับที่พอจะเรียกได้ว่ามรกต เขียวตัวนี้ จะตกอยู่ในกลุ่ม Green Beryl นี่ไงครับ aquamarine ที่เราพูดถึง aquamarine ตัวสีฟ้าๆอย่างนี้ อันนี้เห็นกันบ่อยเมืองไทยเชื่อว่าเห็นกันบ่อย เมืองไทยน่าจะไม่เห็นไม่ค่อยคุ้นคำว่า heliodor มากกว่าคืออะไร heliodor มันเป็นน่าจะมาจากภาษาละตินนะ heliodor heliodor ก็น่าเป็นพวก Helios Helios มันเป็นชื่อของเทพอาทิตย์ของทางกรีกเขาอะครับผม อีกตัวนึงที่ขึ้นชื่อคือโทพาสนี่ ที่อาเฮียอาแจ้ทั้งหลายถืออยู่ในภาพ เห็นไหมผลึกใหญ่มาก บอกได้เลยความอุดมสมบูรณ์ของ ยูเครนนี่ก็ใช่ย่อยนะดูรูปผลึกเขาเนี่ยผลึกของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ด้วย การแตกหักเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมีน้อย แสดงว่าเมืองเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่เรียกว่าอะไรยังสดอยู่ยังใหม่อยู่พลอยเนี่ยยังแบบ เจ๋งๆอยู่ครับ ในที่3ภาพนี้คือโทพาสนะครับ โทพาสมาดูอีกภาพหนึ่ง <coughs> โทพาสที่เราคุ้นชินนั้นส่วนใหญ่คือสีฟ้า แล้วอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสีส้มๆอมน้ำตาลหรือเราจะมีชื่อเรียกว่า Imperial Topaz จะเป็นสีประมาณนี้ เรียกว่า Imperial Topaz นะครับเป็นโทพาส สีที่ เรียกว่าอะไรเป็นสีที่ดังที่สุดแล้วแหละของโทพาส ก็เหมือนกับทับทิมอ่ะทับทิมก็ต้องสี Pigeon Blood สีเลือดนก หยกก็ต้องสีเขียวเรียกว่า Emperor Jade โทพาสก็ต้องเป็น Imperial Topaz สีส้มแกมน้ำตาลอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้นอกจากนี้ไอ้สีส้มแกมน้ำตาลเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันยังมีอีกตัวหนึ่งของโทพาสที่อยู่ในระดับโลกของทาง UK นั่นก็คือ Bicolor Topaz ขึ้นชื่อครับขึ้นภาพเลยครับ <coughs> นี่ครับ Bicolor Topaz ครับผม Bicolor Topaz คือ ไอ้ Bicolor เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของพลอยที่มันมี2สีอยู่ในก้อนเดียวกัน อย่าง Bicolor Topaz เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีไอ้น้ำตาล Imperial เนี่ยอยู่ในก้อนเดียวกัน ซึ่งจะพบอยู่ได้ไม่กี่แหล่งอยู่ในโลกนี้นะครับเมื่อนำมาเจียก็จะเป็นอย่างนี้ครับสวยงามครับ อันนี้ สีอ่อนลงมาหน่อยเห็นไหมครับเราจะเห็นเป็นโทนสีเหลืองๆแล้วก็จะมีสีฟ้าแซมเห็นไหม ไอพลอย bicolor เนี่ยมันมีอยู่หลายประเภทนะเรามาให้ดูประเภทนี้ก่อนโอเคอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน list แต่ว่าผมค้นเจอ ตัวนี้มีเราจะไม่เรียกว่าเป็นอัญมณีดีกว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นหินน่ะตัวเนี้ย จะมีชื่อว่า Jaspilite ครับผม Jaspilite ครับ Jaspilite เนี่ย คล้ายๆ Jasper อ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ Jasper Jaspilite เนี่ย มันจะเป็นหินที่มีริ้วๆอย่างเงี้ยเป็นริ้วเทาริ้วส้มสลับกันไปสลับกันมานะครับ ไปภาพก่อนนั้นดีกว่าน่าจะเห็นชัดกว่าไหม เนี่ย ริ้วเทาริ้วส้มสลับกันไปสลับกันมา หินพวกนี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการประดับปูพื้นทำผนังอะไรอย่างนี้บ้าง ซึ่งไอ้สีเหล่านี้มันเกิดจากแร่ธาตุซิลิก้านะครับที่แทรกอยู่ลงในเนื้อหินเหล่านี้ ทำให้มีความสวยงาม ซึ่งก็หาได้อยู่ไม่กี่ที่ในโลกเหมือนกัน ที่ยูเครนเนี่ยก็เป็นที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่แคนาดาครับผมถ้าที่ผมจำได้นะ นี่ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เรา มานำเสนอให้ดูนะครับของกลุ่มพลอยนะครับ ของรัสเซียและยูเครนนะครับ